วิดีโอนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการรีวิว รูบิค Yuxin Fire นะครับ ซึ่งเป็นรูบิกที่ถูกที่สุดในร้านแล้วนะครับ ราคา 49 บาทครับผม ปกติ 150 นะ แต่ตอนนี้ 49 บาทนะครับ ราคาอาจจะขึ้นได้ในอนาคต ดังนั้นใครที่ต้องการเนี่ยสามารถรีบสั่งซื้อกันได้นะครับ แล้วก็ของอาจจะหมดได้ด้วยเช่นกันนะครับ
Thairubik.
มาดูกล่องของมันครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม นะสีขาวตัดกับสีเหลืองตามสไตล์ของยูซินนะครับ ประมาณนี้ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับ ว่างเลย แล้วก็ จะมีคู่มือนะครับผมแถมมาแน่นอนนะครับ เป็นภาษาจีน ประมาณนี้ เรามาดูข้อมูลของมันกันเลยดีกว่านะครับ ขนาดของมันครับอยู่ที่ 5.5 ถึง 5.6 เซนติเมตรนะครับ ประมาณนั้น ผมตีเป็น 5.5 แล้วกันนะครับ เพราะว่ามัน 5.5 แหละ เพราะว่ามันดูเล็กอยู่นะครับ ประมาณ 5.5 เซนติเมตร ส่วนน้ำหนักนะครับก็ 70 กรัมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นรูบิกธรรมดานะ ไม่ใช่รูบิกแม่เหล็ก ก็ 49 บาทนะ จะแม่เหล็กได้ไงนะครับ เฉดสีของมันครับ เขียวน้ำเงิน แดงส้ม เหลืองขาวนะครับ พื้นผิวของมันเนี่ยจะไม่ใช่แบบมันนะ แล้วก็จะไม่ใช่แบบหยาบ มันจะอยู่ตรงกลางระหว่างหยาบกับมันนะครับ คือไม่ได้หยาบแล้วก็ไม่ได้มันมากนะครับ ก็ถือว่าติดมือค่อนข้างดีอยู่นะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมาแค่สีเดียวก็คือสี Cigarette นะ ผมไม่แน่ใจนะว่าสีดำมีหรือเปล่า แต่ว่าในร้านผมตอนนี้เนี่ยมีแค่สี Cigarette นะครับ การบิดถือว่าดีมากครับ อ่ะลืมให้ดู corner cutting corner cutting นะครับ สุดเลยครับผมนะ สุดแบบง่ายๆด้วยนะ คือง่ายๆเลย ส่วน reverse เกินครึ่งไปอ่ะ ยังได้อยู่ เกินครึ่งไปยังได้อยู่นะครับ ถือว่าสุดยอดมากเลยกับราคา 49 บาทเนี่ยนะครับ ดังนั้น ใครที่เป็นมือใหม่อยากได้ราคาถูกๆก็จัดรุ่นนี้ไปได้เลยนะ ผมว่าลื่นกว่า FF3 RS ด้วยซ้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรามาเล่นให้ดูสักรอบเพื่อที่จะได้เห็นคุณภาพโดยรวมของรูบิกนะครับ ตอนนี้ก็มีกล้องบังอยู่นะ ก็เลยมองไม่ถนัดเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับผมนะ ดีไหมครับ 49 บาทได้ขนาดนี้ ก็สุดยอดเลยนะครับ ดังนั้นใครที่ต้องการสั่งซื้อเนี่ย เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ shop.thairubik.com นะครับ หรือที่แอป Shopee ร้าน Thairubik นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ